สวัสดีครับ อู่ช่างตั้มรถไถฟอร์ดนะครับ พรุ่งนี้เรามีนัดส่งรถกัน2คันครับ6410ซีรีส์40 1คันครับแล้วก็บาโว85เก่านอกญี่ปุ่นครับเช็คพร้อมใช้1คันครับ แล้วก็เริ่มล้างครับ พรุ่งนี้ส่ง6410ตอนเช้าครับ7610บาโวครับ ตอนบ่ายครับ6410ของทางร้านนะฮะ กระจังหน้าฮะ สังเกตชื่อดีๆนะครับช่างตั้มรถไถฟอร์ดครับ กระจังหน้าสวยๆจาก SPK นะฮะงานผ่านหน้าก็ของ SPK ครับ สนมน่านแทรกเตอร์ครับ งานเนียนครับใช้ หุ่นยนต์ออกทั้งหมดครับ robot ออกทั้งหมดครับ องศา control นี่ก็ชุดสีจากทางงานเราครับ สติกเกอร์ก็ ชัดเจนครับไม่มีขายที่ไหนแน่นอน ที่มีสติกเกอร์แบบนี้ก็ต้องเป็นรถช่างตั้มคนเดียวครับ TTT Tractor นะฮะชื่อบ่งบอกแล้วครับบ่งบอกร้านบ่งบอกตัวตนครับ นะรถทุกคันนะครับจะต้องมีแผ่น nameplate ฮะ แผ่นเลสแผ่แก้มหัวแตงโมครับสแตนเลสครับ เป็นชื่อช่างตั้มอย่างดีเลยครับ6410คันนี้นะครับราคา 850,000 ครับมีตัวรถ เช็คพร้อมใช้ครับ ก็คือว่าลูกค้าต้องสั่งจองรถก่อนแล้วก็ เช็คครับแล้วเราก็จะถ่ายรูปให้ลูกค้าให้เห็นทุกขั้นตอนนะครับการเช็ค สิ่งเดียวที่เรามีและแปลกและไม่เหมือนใครครับ เครื่องเกียร์ท้ายเนี่ยเวลาเราจะเช็ครถลูกค้าคนไหนจะจองก็จะต้อง ให้เห็นทุกชิ้นครับว่าเรารื้อมาทำจริงไหม ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับ นี่เป็นคันหน้าคาราโลครับ6410เป็นปั๊ม HID โตแต่ว่าลูกค้าชอบเป็นปั๊มเหลี่ยม ปั๊มเหลี่ยม6610ครับเป็นเกาวนาไฟเบอร์ครับปั๊มตัวนี้ก็จี๊ดจ๊าดครับ เช็คปั๊ม ลูกค้าอยากได้ปั๊มเหลี่ยมผมจัดให้ครับ หม้อแบตใหม่ฮะ ก็ชุดไฟนี่ เราทำอย่างดีฮะ ไฟนี่ทั้งคันนี่10,000 กว่าบาทครับ มีฟิวส์มีดีเลย์ตัดครับ แต่ไฟเลี้ยวครบครับรถไถมีไฟเลี้ยวครับ แล้วก็มีดีเลย์ครับมีกล่องฟิวส์ ตัดทุกตัวครับ สปอตไลท์ครับ3 step เก็บให้หมดครับยางใหม่4เส้น ยางล้อหลังครับ 18.4 34 ครับล้อหน้า 12 4 24 ครับยี่ห้อเวกเลสครับ อันนี้ลูกค้าขอซื้อผ่านทางร้านไปครับก็จัดให้ไป คนเหมือนใหม่เลยครับ แขนกลางแถมให้ครับหางลากแถมให้ครับ เบาะนั่งใหม่ระบบไฟใหม่หมดครับหลังคาไฟราวหลังคามีครบครับ เวท เดิมๆแองโกลไทย ครับน็อตล้อสีทองครับ กองเทอร์โบ ไฟกองใหม่ครับ เทอร์โบของช่างวุฒินะฮะ นี่ก็ล้างฮะ นี่บาโว85ฮะ ลูกค้าสั่งเป็นกองเพิ่มสองลูกครับ ชุดด้านหน้า SGK ฮะอันนี้ลูกค้าสั่งเวทเพิ่มอีกตัวนึงเราจัดให้ฮะเป็น2ตัว สั่งให้ทำชุดหางลากอ้อยฮะ หางลากเทเลอร์อ้อยฮะติดแล้วก็ติดตั้งกระบอกช่วยยก ชุดหางปลาเสียบพ่วงครับทำให้อย่างดี เพิ่มเติมได้ครับตกแต่งได้ อันนี้เป็นหลังคาเดิมจากนอกนะฮะ เป็นหลังคา มีบังโคลนแท้ฮะกระดูกงู หนาๆแน่นๆเลยฮะ
นี่จีนี่นะ
เดี๋ยวล้างโฟมให้ดีครับเดี๋ยว ให้จัด ส่งครับ อันนี้เป็นรถเก่านอกครับรถเก่านอกบอกรถเก่านอกรถเก่านอกบอกรถเก่านอกครับรถไทยก็เป็นรถไทยครับ ชัดเจนฮะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องกังวลเอ๊ะทำไมช่างบอกรถเก่านอกทำไมได้มาเป็นรถไทยไม่มีแน่นอนครับถ้ารถไทยบอกรถไทยรถเก่านอกบอกเก่านอกครับ นี่ก็งานเทอร์โบจากช่างวุฒิโคกสลุงนะฮะ ตัดให้เต็มไฟฟิว รีเลย์ครบครับ ล้างให้เนียนๆเลย ลืมบอกไปครับไฟเรามีไฟหน้าให้1ดวงนะฮะ LED 48 เซนฮะแล้วก็ไฟบังโคลนครับเป็น LED เหมือนกันครับอย่างนี้เลย